อ่ะ นี่มันบัตรเทคโนไม่ใช่เหรอ
ไอโนฝากสแกนมา
ไม่ได้
เฮ้ยนิดเดียวเองอิม
เฮ้ยมันไม่ได้กฎของโรงเรียนเขาห้ามสแกนให้กันนะเนี่ย
เอ้ย นิดเดียวเองไม่เป็นไรหรอก
ได้
จริงๆนะไม่เป็นไรอะไรจริงๆ
เฮ้ยไม่ได้ก็คือไม่ได้เอาไปเลย
เออไม่เป็นไร
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีลูก เทคโนทำไมมาโรงเรียนสาย แล้วบัตรนักเรียนไปไหนลูก
ผมลืมครับแล้วก็ ตื่นสายด้วยครับ
กฎระเบียบของโรงเรียนเราเนี่ยนะ ให้บัตรนักเรียนเนี่ยไว้ใช้บันทึกเวลาเข้าออก แล้วหนูต้องแขวนเสมอ นี่สายแล้วรีบเข้าห้องเรียนลูก
ครับขอโทษครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะออกมารายงานเวรสีประจำวัน วันนี้ทุกสีได้สีสะอาดดีมากคุณสุริยเสาร์ครับ ขอบคุณครับ
กฎระเบียบของโรงเรียนที่นักเรียนจะต้องปฏิบัติเป็นประจำ นั่นคือการสแกนบัตรเข้าออกโรงเรียนนะคะ ระบบสแกนบัตรของเรานักเรียนทุกคนจะทราบดีว่าเราต้องสแกนทั้งเข้าและออกโรงเรียน เพื่อบันทึกเวลาเข้าออกนะคะ และเป็นการฝึกระเบียบวินัยให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ
อืมอิมรู้ไหมว่าทำไมวันนี้เทคโนถึงไม่มาโรงเรียนอะ
อืมแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะเทคโนก็ไม่ได้บอกเราไว้อะ แล้วว่านะเดี๋ยวเนี้ยเทคโนอะมาสายมากแล้วก็ไม่มาโรงเรียนบ่อยด้วยอะ
ใช่ก็เห็นคุณแอนบ่นอยู่ด้วยนะเราลองไปบ้านเทคโนไหมเผื่อเทคโนจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น
อืมแล้วว่าก็ดีนะ ปันปัน ไปบ้านเทคโนกันไหมเย็นเนี้ย โอเค ครูคะขออนุญาตค่ะ
ค่ะว่าไงลูก
คือหนูมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ เมื่อวานนี้เทคโนไม่มาโรงเรียน หนูก็เลยไปตามเพื่อนที่บ้านค่ะ แต่ว่าหนูยังเห็นเทคโนนอนไม่ตื่นอยู่เลยค่ะครูว่าพวกหนูควรจะช่วยเพื่อนยังไงดีคะ
แล้ววันนี้เทคโนมาโรงเรียนไหมคะ
มาครับแต่ก็ยังมาสายเหมือนเดิมครับ
ครูว่าต้องรีบตามเทคโนมาพบครูแล้วแหละ เดี๋ยวครูจะช่วยแก้ปัญหา ฝากตามเพื่อนหน่อยนะคะ
คุณแอนครับ สวัสดีครับ
ครับ เอาเก้าอี้มานั่งก่อนสิลูก
ได้ครับ ครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นมาโรงเรียนเลยเทคโนมีปัญหาอะไรหรือเปล่าลูก
คือผมนอนดึกตื่นสายครับ
อืม แต่การที่หนูมาสายเนี่ยเท่ากับว่าหนูเนี่ยขาดความรับผิดชอบ เพราะว่าตอนเช้าๆอ่ะหนูก็จะเห็นว่าเพื่อนๆทุกคนน่ะเขาก็มีจิตสาธารณะในการมาช่วยกันทำเวรความสะอาด เพราะฉะนั้นหนูก็ต้องปรับปรุงพฤติกรรมของตัวเองทั้งในเรื่องของการสแกนบัตรเข้าออกโรงเรียน แล้วก็ในเรื่องของการช่วยเพื่อนทำความสะอาดด้วย หนูพอจะทำได้ไหมลูก
ได้ครับ ผมจะมาให้เร็วขึ้นครับแล้วก็จะไม่นอนดึกครับ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับคุณลักษณะ 5 ประการของโรงเรียนสุจริต ซึ่งมีด้วยกัน 5 ประการด้วยกันนะคะ 1 คือทักษะกระบวนการคิด นักเรียนจะต้องรู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะ และแก้ปัญหาได้อย่างสร้างสรรค์ 2 คือมีวินัยนะคะ คือปฏิบัติได้ตามกฎระเบียบข้อบังคับของโรงเรียนและ 3 ความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ คือนักเรียนจะต้องมีความตรงไปตรงมา ไม่คดโกงนะคะ 4 คืออยู่อย่างพอเพียง นักเรียนจะต้องมีความรอบคอบ มีเหตุผลนะคะ พอประมาณแล้วก็มีภูมิคุ้มกันในตัวเองนะคะ และประการสุดท้ายคือข้อ 5 มีจิตสาธารณะ นักเรียนทุกคนเนี่ยจะต้องเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน แล้วก็รู้จักบำเพ็ญประโยชน์เพื่อช่วยเหลือสังคมค่ะ ยินดีด้วยนะลูก
ครับ
ครับอ่ะไป
เทคโน ดีใจด้วยนะที่ได้รางวัลเด็กดีไม่มีวันลาไม่มาสายของปีเนี้ย
อ๋อ อืม จริงๆ เราต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนนะที่ทำให้เรามาเช้าขึ้นแล้วก็ไม่ขาดเรียนเพราะถ้าไม่ได้เพื่อนๆ ทุกคนเนี่ยเราก็อาจจะยังมาสายแล้วก็ขาดเรียนอยู่เหมือนเดิมก็ได้
แล้วจะมาสายอีกไหมล่ะทีเนี้ย
คงไม่แล้วอ่ะเพราะว่าก็รู้แล้วล่ะว่าการมาเช้ามันดียังไงอ่ะ
คุยอะไรกันอยู่เหรอลูก
คุยเรื่องที่เทคโนเขาปรับตัวเป็นคนดีได้ครับ
ครูก็ว่างั้นแหละ ในที่สุดเจ้าเทคโนเนี่ยก็กลายเป็นเด็กที่มีวินัย มีจิตสาธารณะ แล้วก็มีความซื่อสัตย์ ครูขอบใจมากนะอิมกับปันที่ไม่ทอดทิ้งเพื่อน แล้วก็พาเพื่อนไปในทิศทางที่ดี
พวกหนูต่างหากค่ะที่ต้องขอบคุณโรงเรียนสุจริตแห่งนี้ค่ะ ที่ปลูกฝังคุณลักษณะทั้ง 5 ประการให้แก่พวกหนูค่ะ